คู่ก่อนหน้านี้ครับประกาศสิทธิ์ก็แพ้บายไปครับยังไงก็มาดูกันคู่นี้ต่อเลยครับ ต่อเนื่องจากคู่ที่แล้วครับ ก่อนหน้านี้มีทำการแข่งขันไปแล้วถ้ารวมประกาศสิทธิ์คู่เมื่อกี้ด้วยก็คือสามคู่ครับน้องเอมี่เสมอกับหัวโค้งไป สามสาม บุษยรัตน์แพ้จีไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดแล้วก็ประกาศสิทธิ์ แพ้บายไปสามศูนย์ประตูต่อสามครับเจอสามชาครับสามชาเอาชนะไปได้สามศูนย์ สามชานี่อันดับตารางคะแนนตอนนี้ขยับขึ้นมาแน่นอนครับ เพราะว่าเก็บสามคะแนนเต็มเกมเมื่อกี้ครับเรียกว่าไม่ต้องเสียแรงเสียเหงื่อแต่เม็ดเดียวครับ คว้าสามคะแนนแบบสบายๆครับชิลเหลือเกินครับ ผมนี่อยากจะเก็บสามคะแนนแบบนี้จริงๆครับไม่ต้องเตะกับใครแล้วได้สามคะแนนไปตลอดเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจ้างใครไปจัดการประกาศสิทธิ์หรือเปล่าครับ <laughs> มาไม่ได้เลยครับเจอสามชาครับ คู่นี้ครับมาดูกันบ้างครับวิเชียรสตีลในเอี๊ยมสีเหลืองครับนำทีมโดยทางด้านหัวจุกครับ กุมารทองแห่งอามครับ <laughs> เจอกับทางด้านคนสร้างฝันครับคนสร้างฝันตอนนี้ ฝันนี่ยังไม่เป็นจริงครับต้องสร้างกันต่อไปครับสร้างฝันครับ ผลงานใน ที่ผ่านมาสำหรับคนสร้างฝันก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีครับเช่นเดียวกับวิเชียรสตีลครับวันไหนอารมณ์ดีก็เล่นดีครับวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็เล่นไม่ดีครับตามอารมณ์ทีมครับ มาเจอกับทางด้านคนสร้างฝันครับ วันนี้ตัวหลักๆก็ยังขาดทางด้านเอกครับนอกนั้นอยู่ครบถ้วนครับ เปิดยาวมาก็ไม่มีใครครับ หนึ่งสองมาทางขวาเราดูว่าเป็ดต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่เซนทหารครับวันนี้ ผู้รักษาประตูนี่ก็ไม่ได้ใช้เป็นทางด้านพี่ลุงครับ เกมก่อนหน้านี้นี่พี่ลุงไปเป็นผู้รักษาประตูครับก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยิงแล้วโอ้โหลูกนี้เฉียวเสาครับเลิก เปิดฉากมาได้ทักทายก่อนเลยครับลูกนี้เกิดจะเป็นประตูครับแล้วผู้รักษาประตูของทางด้านพิเชนสติลนี่ก็คือทางด้าน เต้ครับโอ้โหเต้นี่จริงๆเป็นผู้เล่นครับ แต่ว่าไม่มีผู้รักษาประตูตัวจริงก็เลยต้องเอาผู้เล่นเนี่ยไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับแล้วเลือกเป็นทางด้านเต้ครับเกมก่อนหน้านี้ก็เอาเต้ไปเป็นผู้รักษาประตูครับแล้วแพ้มาครับสำหรับทางด้านวิเชียรสติลครับ ขาดสองตัวหลักในเกมรุกไปครับสำหรับวิเชียรสติลครับในช่วงหลังๆครับทั้งโป๊ะทั้งแม็กครับ ผลงานเนี่ยในทีมโดยเฉพาะเกมรุกก็เลย drop ลงไปด้วยครับ อาร์มให้ไม่ผ่านครับตอนนี้ซอส ในตัวทีเด็ดเลยครับซอสครับมาจังหวะสุดท้ายบี้กันไปแล้วเตะทิ้งได้ครับ ย้อนกลับมา ซ้ายครับซอสซอสให้มาเลิศยิงแล้วโอ้โหลูกนี้ชนคานครับ อ่าจังหวะนี้โดนปลายมือผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินชี้ทันทีครับเป็นเตะมุมครับ โอ้ดูแบบนี้เหมือนจะไม่โดนด้วยซ้ำครับแต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินยังตาไวครับเป็นเตะมุมครับชี้ไปเป็น corner kick ทางซ้ายครับของทางด้านคนสร้างฝันครับเล่นสั้นครับซอส ซอส ตกกลับในมาแหม่กอล์ฟจับยาวแล้วโดนสวนกลับครับเก้าล็อกไม่ผ่านครับจังหวะนี้เลิศไม่ถึงครับดักกลับมา เก้าอาร์มแปะมาทางซ้ายครับอาร์ครับวิเชนซิลขึ้นทางซ้ายครับ ลุยมาได้แล้วลูกนี้ที่บอลครับไม่ฟาวครับเลิศ แต่ขยันครับดูครับไปเอาบอลจากเท้ามาได้ล็อกแล้วไม่ดีครับ โอ้แต่ช้าครับซอสถึงก่อนครับ ไม่ฟาวหรือเปล่าแหมเสียงนกหวีดมาช้าไปนิดนึงแต่ก็มาครับฟรีคิกครับของทางคนสร้างฝันครับ ในแดนตัวเองตั้งตรงจุดได้เร็วทันทีครับเป็ด มาที่กอล์ฟครับตรงกลางวันนี้รับบทเป็น playmaker เลยครับแทนตำแหน่งของทางด้านเอครับ เลิศเลิศไม่ผ่านครับโดนเตะทิ้งยังเป็นลูกทุ่มครับของคนสร้างฝัน ตุ้มสั้นๆครับก๊อฟ ย้อนกลับมาตู่ ตู่บังครับแล้วตู่จังหวะนี้โดนไถออกข้างยังเป็นลูกทุ่มของคนสร้างฝันทางด้านซ้ายครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับคนสร้างฝัน ชัยครับต้องกลับมาทางขวาที่เป็ด เป็ดโอ้โหย้อนไปให้ผู้สาประตูผู้สาประตูก็เหมือนจะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมืออาชีพหรือเปล่าดูครับแก้แก้กลางๆอยู่เปิดมาไม่ดีครับดักกลับมาได้อีกแล้วครับวิเชนสติล ให้ทางซ้ายมาครับ เลิศ เลิศจี้เข้าในแล้วมีไหลหลังมาลูกนี้ซอสซ้ายครับตกมาที่เลิศยิงฉลับแล้วก็เตะทิ้งได้ครับ ก๊อฟหมุนอีกทีนึงเลิศ เลิศไม่ผ่านหรือเปล่าเจอสองแล้วลูกนี้ฝาครับโดนกระแทกจากด้านหลังก่อนครับ เอาแล้วครับมาดูครับฟรีคิกของทางด้าน วิเชียนสติลครับได้เปิดขึ้นมาครับ เล่นสั้นๆครับ ตัวผู้เล่นก็ไม่สมบูรณ์อีกแล้วสำหรับวิเชียนสติลครับ แหมลูกนี้เล่น ยากแต่ยังได้อยู่เอ้าข้างสนามไม่ดีครับดักกลับมาได้ครับไหล ก้าวซ้ายยิงฉลับแล้วเข้าสองครับลูกนี้เล่นเร็วเลยครับ ก๊อฟ เปิดแล้วก็แหมจังหวะสุดท้ายยังเป็นบอลทุ่มทางขวาครับ สอนโอ้โหให้ก๊อฟลูกนี้ไม่ดีครับ จังหวะให้นี่ให้เผื่อเยอะไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายครับก็เลยออกข้างไปเองครับ ถูกเล่นสั้นครับอาร์ม อาร์มให้ออกมาทางขวาครับ มองแล้วเปิดลูกนี้เอาถึงครับตอนนี้วิเชนซิล มงย้อนมาอาร์ม อาร์มช้าครับแม่โดนกวาดทิ้งออกข้างไปเลยครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของ วิเชียรสตีลครับเกมผ่านห้านาทีเศษครับสกอร์แรกยังไม่มีครับ เสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่าลูกเกมนี้ต้องบอกว่าเปิดหน้าแรกกันเลยครับ แต่ลูกเกมแบบนี้นี่ถือว่าน่าจะสนุกครับ ตูงไกลมาก็ไม่มีใครครับ เอาแม่ตู่ให้บอลไม่ดีครับตอนนี้วิเชียรสตีลไปดักกลับมาได้ครับ เปลี่ยนออกมาทางขวาครับ มาเองเลยครับดูครับขวามีเติมแล้วเก้า เก้าจะเปิดเข้าในมันยังไม่ผ่านครับ อาร์มดูครับเจอสองอาร์มแม่ยังพยายามจะพิ้วอยู่ไม่ผ่านครับซอส ซอสตัดขวาออกมาดูครับไปทางขวาครับซอส ซอสตกกลับมาลูกนี้ก๊อฟยังถึงก่อนครับ ม้วนหาเพื่อนอยู่ ดูครับจะให้ยังไงครับโอ้โหก๊อฟเจอสองคนสามคนจะลุยต่อก้าวไปทิ้งออกข้างไปเลยครับ อ่าลูกนี้เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับยังเป็นบอลทุ่มครับของทางด้าน คนสร้างฝันครับจังหวะโดนเคลียร์ทิ้งครับของวิเชนซิลครับ เก็บได้ครับ ชัย มาที่เป็ดเอาเป็ดไปทำชิ่งกับหน้าตัวเองจังหวะสองยังได้อยู่ครับ อ่าตั้งกันใหม่ครับค่อยๆเซ็ตขึ้นมาก๊อฟลงไปล้วงบอลต่ำเลยครับ ให้ทางซ้ายมาตู่ ข้างในมีครับตู่ไปเองลูกนี้ไม่ออกครับสุดเส้นหักกลับมาทันแหละแล้วได้เตะมุมครับ ยังเป็นเตะมุมด้านซ้ายครับของ คนสร้างฝันครับมาสกอร์แบบนี้ถือว่าสนุกทีเดียวครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วลูกเกมนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันทีเดียวครับ เกมส่วนใหญ่สู้กันบริเวณแดนกลางสนามครับ ซอสจะให้โอ้โห ลูกนี้เป็นกองหลังที่เด็ดขาดเลยครับไปทิ้งอย่างเดียวครับ เป็ด เป็ดพุ่งหยอดมาแล้วเช็ดคืนสวยครับเป็ด ยังไงครับจะไปทางเดิมลูกนี้โดนดักไว้หมดแล้วครับ ยิงไกลเลยครับมาตู่ลูกนี้ ใจร้อนไปหน่อยครับบอลกระดอนออกมาแถวสองนี่เก็บตกนี่ใส่เลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของ วิเชียรสตีลครับ ยังเป็นบอลของคนสร้างฝันครับเป็ดพุ่งไกลมาแล้วเลิศโอ้โหเจอก๊อปปี้สองคนครับลูกนี้ อ่ายังเตะทิ้งได้ครับ เป็นเตะมุมในด้านขวาครับของคนสร้างฝันครับเล่นสั้นๆครับซอสซอสซ้ายจริงโอ้โหเสาแรกปัดทิ้ง อ่าแต่นี่ก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะได้ออกแรงจัดๆครับ โอ้ยังปฏิเสธออกไปได้ครับท็อปตั้งกันใหม่เลยครับดูครับ เลิศ เลิศเล่นยากครับจังหวะสองไม่ผ่าน อาร์มย้อนมา ตั้งกันใหม่ครับวิเชียรสตีลอาร์มมีพื้นที่ครับอาร์ม อาร์มจะไปเองเจอสองไม่ผ่านครับแล้วลูกนี้ดักกลับมาได้เลิศ แหมดักที่บอลครับลูกนี้แล้วปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่งครับ ยัดมากอล์ฟจับแรกไม่ดีครับอาร์ม อาร์มเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับตั้งกันใหม่ครับวิเชียรสตีล โอ้โหแล้วให้อาร์มไม่ดีครับลูกนี้ ก๊อฟไปม้วนเอามาได้ครับแล้วดูครับจังหวะนี้แม่ผู้ตัดสินย้อนแล้วครับ ย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกก่อนครับสำหรับคนสร้างฝันครับในแดนตัวเองครับ เล่นเร็วได้นะครับในแดนตัวเองครับ เอาทางขวาครับซ้อนเอายาวแล้วลูกนี้ดักกลับมา แต่สั้นๆครับอาร์มตั้งกันใหม่ครับ ย้อนกลับมา ดูครับแม่ตอนนี้ทั้งสองทีมนี่เรียกว่าพยายามจะเซตเกมลุกขึ้นไปครับ ก็เรียกว่าไม่ได้เปิดจากหลังขึ้นหน้าเลยครับพยายามจะเซตบอลกับพื้นลงขึ้นไปครับแต่ว่า ความแม่นยำนี่ก็ถือว่ายังพอๆกันอยู่ครับไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ครับสองทีมนี้ครับ เกมส่วนใหญ่ก็ยังหาจังหวะจบเน่งๆไม่ได้ครับ ก๊อฟ เลิศไปเอามาทางขวาเป็ดหลอกสวยครับเป็ดให้ตรงกลางมาว่างทีเดียวครับอาหน่อยนี้ตู่ซ้ายมีครับซ้อน ตกกลับมาแล้วไม่ผ่านกองหลังโอ้โหผ่านผู้สาตูไปแล้วครับ ยังไปติดกองหลังครับลูกนี้เตะทิ้งครับ จังหวะสุดท้ายยังได้ไปเตะมุมครับเล่นสั้นเหมือนเดิมครับคนสร้างฝันยิงสวนแล้วก็โอ้โหกวาดทิ้งแน่ๆยิงแล้วโอ้โหเตะครับเหลือเชื่อครับจังหวะนี้ครับสองจังหวะซ้อนๆครับ super save ครับ โอ้โหลูกนี้ต้องให้เครดิตเลยครับผู้รักษาประตูของทางด้านวิเชียรสตีลครับเต้ครับโอ้โหลูกนี้ super save ครับสองจังหวะซ้อนๆครับ ยิงจังหวะสองน่าจะเข้าแล้วครับไม่น่าจะเหลือครับโอ้โหผู้สั่ง ผู้ตัดสินเนี่ยจะเตรียมไปกดสกอร์อยู่แล้วครับเมื่อสักครู่ครับเต้ครับโอ้โหทำให้มันไม่เป็นสกอร์ครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำสำหรับคนสร้างฝันจังหวะเมื่อสักครู่กลางประตูครับยิงเน่งๆแม้ว่าจะไม่ค่อยถนัดแต่ก็มุมมันเยอะครับ โอ้โหแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ตรงครับ เตะมุมครับ ฟรีคิกเล่นสั้นครับย้อนมาก๊อฟยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่ยิงดีเหลือเกินครับโอ้โหวางหน้าเท้าลูกนี้นี่หายเลยครับ โอ้โหก๊อฟครับจังหวะนี้ตะบันด้วยขวาครับ โอ้โหเสร็จเลยครับจังหวะนี้ครับเต็มๆครับ
ฮัลโหลเต้ยยังไงเนี่ย อันนี้มันคู่ก่อนหน้าพี่เนี่ยครึ่งแรกอยู่ เออเต้ยเตะกี่โมง กำลังไปแข่งยังไม่ได้แข่งเลยเหรอ แข่งแล้วอ๋อกำลังเริ่มอ่า อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อตอนนี้เล่นอยู่เล่นไปกี่นาทีละ อ๋อเพิ่งเริ่มใช่ป่ะอ่าโอเคโอเคงั้นงั้นงั้นพอพอแข่งเสร็จรีบมาเลยได้ป่ะ ทันทันแต่ต้องมารีบมาเลยนะพอแข่งเสร็จอ่ะ เออเออพอพอแข่งเสร็จรีบมาอย่าเพิ่งคุยนะมาก่อนนะ โอเคนะเออเออเพราะว่าพี่ก็รออยู่เนี่ย
ย้อนมายิงไกลครับเป็ดโอ้โหแม่ยิงลูกนี้ หลุดเยอะครับ พูดแต่ว่าประตูขึ้นนำนี่จังหวะว่าทั้งคู่เป็นลูกเซตพีซครับต้องชมครับ สำหรับทางด้าน คนสร้างฝันครับเป็นกอล์ฟครับ playmaker ตรงกลางครับเมื่อสักครู่ตำบันด้วยขวาแม่ยิงดีเหลือเกินครับวางเท้าแน่นอนมากครับ
เอกวิ่งวันเดียวไอ้สัตว์สามกิโลเมตร เล่นหน้าแผนโดนดิ เดี๋ยวนี้พี่แมวใส่ เก็บมันไม่ได้เก็บได้ ยัดให้มันเก็บเก็บไม่ได้
เปิดมาก็ยังได้ลูกทุ่มครับ
นี่เมื่อก่อนมันให้มันมาข้างหลังไม่ได้แดกแต่เนี้ยข้างหลัง
ทุ่มย้อนมา ซอสให้มาแล้วเลิกแหมจังหวะนี้ก้าวแล้วยังเร็วก็มาเตะทิ้งได้ครับ
แต่เนี้ยพอมันให้มันมันขาดหรืออะไรนี่ แดกเบียร์นี่แหละ
โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เออ ย้อนกลับมาเป็ดดูครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ซอส กอบกอบโยกเข้าในมากอบเลิศ เลิศเจอสองไม่ผ่านครับเก้า แล้วหนึ่งสองครับเก้าพลิกมาเจอลูกนี้ที่บอลก็ไม่ปาก็ตู่ดักมาได้แต่ข้างหน้าไม่มีเพื่อนครับให้ตรงกลางครับกอบรอทางขวาแล้วต่อยขึ้นมาเป็ดเป็ดเปิดแล้วเสาสองโอ้โหเลิศครับ แม่ปัดสะบัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่เปิดนี่ตั้งใจเลยครับเป็ดครับ โอ้ตั้งใจเปิดจังหวะเดียวไหมเพื่อนที่เสาไกลครับโอ้โห โอ้โหแล้วหลุดเดียวยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเลิศครับประตูที่สองครับ มาแล้วครับสองคนสร้างฝันจังหวะนี้หลุดเดียวจะส่งก็ได้จะยิงเองก็ได้แล้วเลิศครับจังหวะนี้ตัดสินใจยิงเองครับเรียบร้อยครับยกหน้าผู้รักษาประตูครับเป้ครับลงไปนอนกวาดนี่ต้องบอกว่าเจอแต่ลงครับโอ้โห บอลนี่ข้ามตัวไปแล้วเรียบร้อยเลยครับ จะยิงก็ได้จะส่งก็ได้ครับลูกนี้เลิศตัดสินใจถูกต้องครับ จริงๆจะส่งให้ซอสก็ได้ครับเพื่อความชัวร์แต่ว่าลูกนี้เตอร์เอ่อทางด้านเลิศนี่ตัดสินใจยิงเองครับ โอ้โหแล้วเป็นประตูครับโอ้โหคนสร้างฝันครับตอนนี้นำวิเชียรสตีลเป็น สองศูนย์ โอ้ถ้าตามฟอร์มนี้ต้องบอกว่าคนสร้างฝันช่วงนี้อยู่ในฟอร์มที่กำลังแผ่วครับ แต่ว่าพวกเขาตอนนี้ครึ่งแรกครับผ่านมา สิบเจ็ด นาที เป็นทางด้านคนสร้างฝันครับ นำครับ สองศูนย์แล้วครับ โอ้โหแล้วดูแล้วสวนกลับครับเลิศเอาอีกแล้วครับหลบหนึ่งขวามีให้มาเน่งๆก๊อฟโอ้โหแต่ไม่ถึงครับ แล้วจังหวะนี้ฉลับหรือว่าฉลับครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มทางซ้ายของวิเชียรซิลครับ โอ้โหนำสองศูนย์ครับคนสร้างฝันเมื่อสักครู่เกือบได้ประตูที่สามครับ เปิดทิ้งออกมาไม่ผ่าน โอ้แล้วไหลมาทางขวาสวยกันกว่านี้แต่ว่าไม่ถึงครับโอ้โห ไม่ยังเตะทิ้งไม่ได้ครับเหลือประมาณนาทีเศษครับในครึ่งเวลาแรกครับ ไหลมาโอ้โหแล้วดูครับ บังอยู่อาร์มเจอสองแล้วโดนขโมยแล้วก็ตอนนี้เลิกสวยกลับโอ้โหเร็วเหลือเกิน แต่ว่าปั๊มที่บอลนี้ไม่มาแน่นอนครับดูแล้วตอนหลังปั๊มบอลเสร็จแล้วสายจ่ายบอลเสียเลยเป็ด เป็ดดูครับเป็ดโอ้โหนี่ไม่ใช่เป็ดแล้วครับเมสซี่ครับโอ้โห ลูกนี้ยังเปิดเข้าซองหลังตูครับเต้เล่นจะเล่นเร็วหรือเปล่า โอ้โหเพื่อนไม่ยอมขึ้นครับ ปาดยาวขึ้นหน้ามาเก้าคนเดียวเลยครับ ขาดผู้เล่นในแนวรุกสองคนไปนี่ถือว่าปัญหาหลักเลยครับของวิเชียรซิลครับทั้งโป๊ะทั้งแม็กครับโอ้โหสองคนนี้ถ้าอยู่นี่ เรียกว่าน่าจะเกมรุกน่าจะดุดันกว่านี้ครับสำหรับวิเชียรซิลครับ แต่ก็ต้องเล่นด้วยตัวเล่นเท่าที่มีอยู่เนี่ยครับต้องสู้เต็มที่ครับแม้ว่าจะตามสองศูนย์แต่ยังมีเวลาครับเอ้าแล้วให้ใครครับอาร์ม จังหวะนี้ยังได้อยู่แล้วทางซ้ายครับ ข้างในมีอยู่เปิดมาลูกนี้สวยเข้าขวายิงแล้ว
ทีมไหนหก
เอ้าเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่ผู้รักษาประตูหลงทางครับ โอ้จังหวะสุดท้ายครับปัดแล้วบอลไม่ออกครับเสาแรกครับเสียบเสาไปเลยครับพยายามจะไปแงะออกมาก็ไม่ได้แล้วครับบอลข้ามเส้นครับ โอ้โห เอาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับตอนนี้ตีไข่แตกไปแล้วครับเรียบร้อยครับ หนึ่งสองกับซอสโอ้โหโดนเตะอัดไปอีกอ่าลูกนี้ก็เป็นโกลคิกครับจังหวะนี้ซอสเท้าขวาครับโอ้ถ้าเป็นเท้าซ้ายนี่ไม่แน่เลยครับลูกแบบนี้ครับ เพราะเวลามาจากหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้อยู่ในช่วงทดเจ็บครับเวลาจริงหมดแล้วครับ เก็บแล้วก็ไม่ได้ครับ แล้วก็หมดเวลา